สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวโปแลนด์สุดช็อก หลังแพ้ไทยไป สองต่อสาม เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกรอบคัดเลือก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวโปแลนด์สุดช็อก หลังพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยไป สองต่อสาม เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยแอดมินเพจวอลเลย์บอลโปแลนด์ได้โพสต์เอาไว้ว่า หลังจากต่อสู้กันอย่างดุเดือด ทีมชาติโปแลนด์ก็พ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยในนัดที่ สี่ ของการแข่งขันโอลิมปิกรอบคัดเลือก แต่จงอย่ายอมแพ้ พวกเรายังคงมีการแข่งขันนัดที่เหลือสำหรับการคว้าชัยชนะ โปแลนด์ สองสาม ไทย สิบแปดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อเจ็ด ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ สิบสองต่อสิบห้า จากนั้นก็มีชาวโปแลนด์เข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นนี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า ยอดเยี่ยมมากสาวๆ พวกคุณทำได้จริงๆ มุมมองท่านต่อมาครับ ไม่มีทาง ด้วยเกมการเล่นแบบนี้ ลืมเกี่ยวกับการผ่านเข้าไปเล่นโอลิมปิกได้เลย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า <laughs> นั่งดูโอลิมปิกปารีสผ่านทางหน้าจอทีวี ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ น่าเศร้า แต่มันคือเรื่องจริง จะให้ทำไงได้ ชาวโปแลนด์ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า มันไม่ใช่วันของสาวๆของพวกเรา คอมเมนต์ถัดมาครับ ไม่มีทีมไหนที่แพ้ให้กับทีมสาวไทยเลย แต่พวกเราทำได้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ไม่เป็นไร แพ้ก็ไม่ได้เสียหายอะไร ยังคงเหลืออีกสามเกม มุมมองท่านต่อมาครับ มาถึงแค่นี้แหละสำหรับโอลิมปิกส์ เฮ้ย ชาวโปแลนด์ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า แมตช์นี้มันคือโศกนาฏกรรม ไม่มีใครเล่นดีเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สำหรับวันนี้ ฉันคิดว่า ทีมของพวกเรารู้สึกสับสน และขาดความแม่นยำ ขอแสดงความนับถือ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า น่าเสียดายที่พวกเราไม่สามารถทำได้ แต่พวกเราจะสู้จนกระทั่งจบเกม คอมเมนต์ท่านมาครับ น่าเสียดายที่แอกเนสกากอนิลักทำผลงานได้ไม่ค่อยดีในแมตช์นี้ ชาวโปแลนด์ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า บันไดเพิ่งจะเริ่มต้น และนี่คือความพ่ายแพ้ต่อทีมชาติไทย เฮ้ย มุมมองท่านต่อมาครับ น่าเสียดายที่พวกเราเล่นไม่เข้าฟอร์ม และพวกเรากำลังเผชิญหน้ากับควันไฟ ถ้าหากพวกเราฟอร์มดี พวกเราก็คงจะเอาชนะได้ สามต่อศูนย์ เซต มันคงจะเป็นเรื่องยากที่จะผ่านเข้ารอบจากรายการนี้ เพราะว่าถ้าหากมักเดเลนาซีเซียกไม่อยู่ในโหมดสัตว์ร้าย พวกเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า มันเป็นวันที่ย่ำแย่ ฉันไม่ค่อยเข้าใจเลย มันก็มีบางครั้งที่พ่ายแพ้ แต่การพ่ายแพ้ให้กับทีมสาวไทย มันทำให้ฉันรู้สึกช็อก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พวกเราจะอยู่เคียงข้างกับพวกคุณ ชาวโปแลนด์ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ยี่สิบห้าต่อเจ็ด แล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น คอมเมนต์ท่านมาครับ คุณเอาชนะในเซตที่สองด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อเจ็ด แต่มาแพ้การแข่งขันได้ยังไง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า น่าเสียดายที่ไม่ได้ดู แพ้หนึ่งนัด แต่ชนะสามนัด มุมมองท่านต่อมาครับ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะสาวๆ มันยังคงสวยงามอยู่นะ ชาวโปแลนด์ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า จงอย่ายอมแพ้ ทุกอย่างมันยังไม่จบนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ วันนี้ไม่ใช่วันของสาวๆ พวกเขาเล่นกันได้ไม่ดีเลย ตอนนี้ถือว่าอยู่ในช่วงที่อันตรายมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ยอดเยี่ยมมาก จงสู้ต่อไป และพวกเราจะได้ไปโอลิมปิกส์ คอมเมนต์ท่านมาครับ ทีมโปแลนด์พ่ายแพ้การแข่งขันได้ยังไง ในเมื่อพวกเขาเอาชนะในเซตที่สองด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อเจ็ด ฉันไม่เข้าใจสิ่งนี้ ชาวโปแลนด์ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้สั้นๆว่า สาวไทยเล่นได้อย่างสวยงามมาก จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า พวกเขาก็แค่โชคดี ทีมโปแลนด์ก็เล่นดีเช่นกันนะ แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า สาวโปแลนด์ก็ควรจะเล่นได้อย่างสวยงาม น่าเสียดายจริงๆ ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายว่า ผู้เล่นที่สูงที่สุดของทีมชาติไทย คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร มันคือบทเรียนสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติโปแลนด์ มุมมองท่านต่อมาครับ พวกเขาแพ้ให้กับทีมชาติไทยไปอย่างเฉียดฉิว จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า วันนี้ทีมชาติไทยถือว่าไม่เบาเลยนะ เกมรับและเกมรุกของพวกเขาน่าทึ่งมาก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ขอบคุณนะ ความพ่ายแพ้เป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ แต่ฉันเชื่อว่า พวกเราจะผ่านเข้าไปเล่นโอลิมปิกส์ได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สาวๆ เล่นไม่อยู่ในฟอร์มเลย เห็นแล้วรู้สึกเศร้าจัง ชาวโปแลนด์ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า มันเป็นเกมที่แย่มาก แต่ก็พยายามต่อไปนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ สาวๆของพวกเรายอดเยี่ยมมาก ในกรณีนี้ การพ่ายแพ้ สองต่อสาม เซต ไม่ใช่เรื่องที่น่าอับอาย ในบางครั้ง พวกเขาก็อาจจะแข็งแกร่งกว่า แต่ทุกอย่างมันยังคงอยู่ต่อหน้าพวกคุณนะ ฉันขอให้พวกคุณเข้มแข็ง และมุ่งมั่นในแมตช์ต่อไป ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า น่าเสียดายที่พ่ายแพ้ในแมตช์นี้ มุมมองท่านต่อมาครับ วันนี้สาวไทยแสดงให้เห็นถึงวิธีการเล่น ฉันรู้สึกประหลาดใจที่ทีมโปแลนด์เอาชนะมาได้สองเซต ชาวโปแลนด์ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า มันจบแล้ว พวกเราไม่ได้ไปโอลิมปิกแล้ว การพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทย มันน่าอับอายยิ่งกว่าการเล่นฟุตบอลทีมชาติซะอีกนะ ประเทศนี้มักมองนักวอลเลย์บอลเป็นเหมือนกับซูเปอร์สตาร์ และมันได้ทำลายพวกเขา มันคือความอัปยศครั้งยิ่งใหญ่ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พวกเราปล่อยให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ไม่มีประโยชน์ที่จะร้องไห้ เพราะว่านมที่หกไปแล้ว พวกเราไม่สามารถทำอะไรได้ มีการโจมตีแบบโยนทิ้งโยนขว้างหลายครั้ง ขาดศรัทธาในชัยชนะ และขาดความสุขในการเล่นวอลเลย์บอล มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า สาวไทยเล่นได้อย่างดุเดือด สตีเซียก ตบบอลออกเยอะมาก สาวไทยชนะได้แค่หนึ่งเซตในสามแมตช์ แต่วันนี้พวกเราเสียไปถึงสามเซตเลย คอมเมนต์ท่านมาครับ เกมกีฬามันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ มีทั้งแพ้และชนะ จงพยายามต่อไปนะสาวๆ ยังมีการแข่งขันอีกหลายแมตช์รออยู่ ฉันจะยังคงเป็นกำลังใจให้พวกคุณนะ และชาวโปแลนด์ท่านสุดท้ายได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า พวกเขาเล่นไม่อยู่ในฟอร์มเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กอเนลัก และลูกาสกี้ ส่วนที่เหลือก็อยู่ในค่าเฉลี่ยทั่วไป นัดต่อไปคงจะแพ้ศูนย์ต่อสามเซต ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit ดับเบิลยู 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 ดอท วอลเลย์บอลเวิลด์ ดอท คอม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวโปแลนด์สุดช็อก หลังแพ้ให้กับทีมชาติไทยไป สองต่อสาม เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ